เสียงคำรามแห่งเทพเจ้า ตึดไปเรื่อยตึดตึดแน่แน่แน่ตัดแต่เดี๋ยวรอ
อืม
เข้ามาตาแน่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  คำเตือนกดจี นี่คือคำเตือนนะ ปกตัว ดูเลย
ดูหน้ามัน
หน้ามันโคตรปวบอะ เฮ้
ซูมเพื่ออะไรไม่รู้
เฮ้ยมันวิ่งไปข้างหน้าแล้วมันถอยหลังวะเนี่ย จระเข้จระเข้
แค่พอ
ไอสัตว์ไททัน ไอเชี่ยเอเลน
จะเฮียแล้ว
เอเลน ไอเชี่ยแกดิ
รู้สึก
น่ะปากกูชี้แกงซะแล้วอ่ะเปิดตัว อะไรซองในซาจูแซง กุชชี่เบล
เจอโน้ไหม
เปิดประตูไว้ เวลาหนีจะได้หนีเวลาหนีจะได้หนีเข้าใจปะล่ะ ในห้องทำพิธี
เปิดไปยัง
เปิดห้องนี้ด้วย เอาไว้หนี
ไปห้องโน้นต่อใช่ไหม
ไปห้องกุชชี่เบล
นี่ห้องมันอยู่ใช่ไหม
นี่ไง ได้เวลาอ่านจันทรา อ่านจันทราในหมู่บ้านเล็กๆมีพี่สาวสองคนแล้วก็จบแล้วก็มีผีน่ากลัวหาหนูไปทำพิษ
อ่า ใช่ เจ๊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 เจอหนูแล้วเจ๊เจ๊
ถือไว้ตามมาห้องนี้ไม่มีแน่เลยไม่มีเสียงหนูเลย เฮ้ยเฮียซาบิน่ามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
มันก็ปิดไฟสิ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เจ๊เจ๊
กลัวมันอยู่ห้องโถงแน่เลย เฮ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
ไอ้เฮียกันไปรอมันทำไมอะ
ไม่รู้ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้เฮียพ่อตายแต่
เจ๊เบ็ดอะ
เอามาตลิพุตาไอ้เฮียมึงไอ้สัตว์กัดเฮีย
ไม่รู้ไม่ชี้
มึงตายปะนะมึงไม่ตายแน่เลยไอ้เฮียมึงเอาหนูไปเลยไอ้เฮีย
ไม่รู้อ่ะถึงหน้าประตูปุ๊บแล้วก็ว้าไปเลย
กูเจอหนูแล้วหนึ่งตัว เข้าห้องหลบก่อน
ที่ห้องนั้นอยู่ไหนวะ กูโดนแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว ชี้ตังเฮ้ยพ่อมึงตายไอ้เฮียกูอยู่ในห้องนะเนี่ย
ไอสัตว์อยู่ทางขวากูเลยไอ้เหี้ยแม่งมาหากูแล้วแต่เจ๊ เจ๊เจ๊
เกมบักแล้วพระองค์ทรงธรรมพระองค์พระสงฆ์พระเจ้า
เจ๊ มันไปหามึงแล้ว
ไอ้กัด
อยู่ทางขวาอยู่ทางขวา มันอยู่ห้องไหนสักห้องที่กูวิ่งมา
มันมาอยู่แล้วถ้ากูว่าหนูเข้าอ่ะมา
เออ
โดนอัดตูดแน่กูบอกเลย มันตามหลังตูดมึงตามตูดมึงไปแล้ว วิ่งสวน เจอปะ
กูเจอมันเนี่ยแหละ
อ่ะ
มันมาแล้ว
เกมาดู
ที่ไหนวะทางขวา
ชีเบดูดูเด คาเมน
เออ
ไรดาคาเมนไรดาไรดาเหี้ย
เจเจเจ
เกมาดูมันเดินกลับมาปะวะ
เจเจเจ
เกมาดู ชกกา
ห้องไหน โดนนะ
ไม่โดนเกือบโดน มันวิ่งไปทางมึงปะ
ไม่กูอยู่ตรงนี้อยู่
เออกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วกูไปแล้ว
ไหนมึงวะ
อู้เซมาด
วิ่งโอ้โหมึงวิ่งอ้อมเลูยนี่หว่าไอ้สัส
จกกาเซมาดีด้วยอีโดดี
ล้างเลยล้าง จี
คาเมนไปหลักกระโดดถีบผี
ไปเลยจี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  วิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
ไปไป
ประตูอยู่ไหนวะ
ไปลงหน้าโลกซะเธอจีรังประตูอยู่นี่
ประตูอยู่ไหน วิ่งเข้าประตูเลยจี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 เก็บ stamina ไว้จีจี
อีโมจินะคุณกล้าที่รักฉันด้วยเหรอ
คุณตราที่รอดกันโดยรับปิด
โลเดน คุณอารมณ์เสีย
คุณอารมณ์เสีย
ได้เวลาฮีโร่ตีมาดู ชกา
จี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 
มึงจะขวางทางกูดิเฮีย
จีจีจี
อาโบดากีดา
จีจีจี
คาเมน
จีจีจี
ไลดา คาเมนไลดาไลดา โดนอะไรวะเนี่ย
ไอชิบหาย
เฮ้ยบ้า สัตว์
จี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 
เอ้ยรอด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 ได้ไงวะ
เร็วดิ โอ้ยจีจีจี
เฮียแป๊ะดูแหนม คุณใช้ยาสีฟันอะไร กินปากไม่ใช่เรื่องตลก ไปไป ไปไป
จีจีจี
นั่งนั่งนั่งกูนั่งละ
ไปนั่งแล้วนั่งนั่ง จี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 
ไอ้เหี้ยไม่สิตาง ไป
จีจี
นั่งนั่งอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน เฮ้ย
โอ้
นมยืด กินปากไม่ใช่เรื่องตลกไอ้เหี้ยนาคี ไป
ว่าจะไม่รอดไปเฮียอยู่ห่างกับมึงเลยเฮีย
ไหลดาคาเมนไหลดา
มึงวิ่งเข้าเลยหรือต้องเข้าพร้อมกันวะ
คาเมน ไหลดาเฮ้ยทำไมมันสั่น
มันมาแล้ว วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์คือวิ่ง
วิ่งปุ๊บวิ่งทันที หันหลังไปดูได้ไหมว่าคืออะไรวะที่วิ่งตามหลังเรามา
ข้างหลังไปดูดิ
อุ้ยหน้า
อะไรวะ
มันเป็นหน้าเลยเฮีย
โอ้ยไม่ติดต่างส้มอยู่ อาชีชาลายค่ะดูไปวันนี้
จีจี
ตรงไปเลย อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
จีจีจีทิ้งจีลาลาจี ต้องอ้อมใช่ไหมทางขวา
ไปเนี่ย เนี่ยห้องเนี้ยน่ะมีตรงเนี้ยตรงถ้าเป็นประตูแบบเนี้ยเข้าได้ มันยังเข้าไม่ได้ดิมันต้องไปคุยกับ
มองอะไรวะ
อะไรวะมันคือวิญญาณเหรอ
คุยไก่ตัวนี้กัน โอ้คุยไก่เครียดนี่เสร็จปุ๊บไอ้คนนั้นจะมา
คุณกลับมาของสิ่งมนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่อยากจะอ่านอ่านไม่ทัน
เข้าประตูขวาป่ะ
มานี่มันอยู่นี่ เอาประตูนี้ก่อนก็ได้เดินตามมาจะออกไปนอกระเบียงนะ นี่ไงเดี๋ยวมันชี้ไปนะ
เสียงอะไรวะ
เสียงไอ้เหี้ยเนี่ยนี่ไง
โอเคมีรูปนี้หนึ่ง
รูปกิโมโนสีเขียวหนึ่งเดี๋ยวกูเป็นจิตรกรวาดรูปเอ้ยมันเปลี่ยนนี่หว่า
รูปชายสองคนนะอีกคนนึงถือต้นไม้อะไรสักอย่างส่วนอีกคนถือดาบอ๋อต้องเอากุญแจนี่หว่าลืมไอ้เหี้ย
เป็นไงยังสวย
น่าจะไม่รู้
รูปผู้หญิงสองคนถือไก่ใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีขาว นี่ไงกูเจอห้องกุญแจละ อุ้ยว้า
กุญแจไหนวะจำได้ไหมเค
ก็เนี่ยกูเก็บมาแล้วนะ
ได้เหรอไปเปิดประตูเลย
นี่รูปสุดท้ายอยู่นี่ <laughs> มันเป็นรูปอาแปะใส่หมวกสีเขียว
ใส่หมวกสีเขียว
ทาลิปสติกสีแดง นับดูที่5รูปปะ
และรูป
ที่เราจุดไว้อะ
หนึ่งข้างบนหนึ่งตรงกลางสองข้างล่างสองก็ครบแล้วอ่ะ
2
พี่ชายสองคนดับไอเวนได้แล้ว ชายสองคนดับได้แล้วได้แล้ว
ให้เซนทรีออฟเซนชินไอสัตว์ลูกชิ้นลูกชิ้นแมน
ลูกตาข้างบน
อุ้ยเฮ้ยเฮีย ไททัน
จบแล้วเหรอ
ยัง
ต้องให้ทำอะไรโอ้
โอ้โห กูรู้เลยแบบเนี้ยกูรู้เลย
จุดเทียนสองเทียนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามึงอะข้างหน้ามึงอะเห็นไหม
เห็นกันหนักกูก็เห็นอยู่เนี่ย
พีเหรอ
ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรวะ
ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย
เพิ่มแก๊สไอ้ตรงเนี้ย ไว้ด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
ลงมาทำไมวะ
โอ้โหเรีย แก๊ส
<laughs> เพื่ออะไรนะ
ยังหลอนเลยเหี้ย
ลงมาทำไมล่ะ
เฮ้ยมึงไปซ้ายเลย
เหมือนมันไม่ค่อยสนใจเราอะแค่ไล่แค่แป๊บเดียวมานี่มันไปไม่ได้มึงก็ยังพยายามอยู่นั่นน่ะแม่งชั้นไหนก็ไม่น่าไปทั้งนั้นแหละ
โอ้ มันแดงวะ Predator
Predator เดี๋ยว มึงดักอย่างนี้แล้วกูจะไปยังไง
บ้าเปล่าเฮ้ยเห็น
ไอ้กัสมึงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
จุดนี้จุดนี้
จุดได้ดิ แค่นี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เทียนนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จุกจุกไป คาเมนไรนะ
ระยะที่สอง
คาเมนไรตูดตูดตูดไอ้สัส
แตกเหรอมึงจะซ้ายหรือขวา
มึงล่อมันไว้ตรงลิฟต์อะล่อมันไว้ตรงลิฟต์
โอ้ยเชี่ยแล้ว
ล่อมันไว้ตรงลิฟต์อย่าให้มันมา
มันไปแล้ว
อย่าให้มันมาตรงนี้ ล่อมันไว้
เอ้า เชี่ยแล้ว มันไม่หามึง
กูจะพีชีพ ขาดไว้5 อันเหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียว
แล้วมึงจะพิชีพไหม อีกอันนึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้มึงไปชั้นบนอ่ะชั้นบนอ่ะมันมีอันนึงที่สามารถจุดได้อยู่อ่ะ
ไกลๆเหรอ
เออแก๊สกูหมดละ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ชั้นไหนนะ
ชั้นบนสุด เนี่ยถ้ากูขึ้นตรงข้างบนได้กูจะจุดได้
มันเฝ้านี่หว่า
เฮ้ย
ฆาตกรเฝ้าฆาตกรเฝ้า
ไปนู่นปะวะ กูยอมเสี่ยงนะ
ระวังนะเว้ย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไปจุดเลยจุดเลยจุดเลย
อยู่ไหนวะ
เออ
พยายามหนีหนูตัวน้อย
คานมาคานมา
ไอสัตว์ กูเกลียดท่อ วิ่งเอาวิ่งไงอ่ะ
วิ่งยังไงอะ
แค่นั้น
มันค่อนข้างอยู่ไกลอยู่ค่อนข้างอยู่ไกลอยู่
เย้
กูดูให้อยู่มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลอยู่
โอ้กูติดแล้วกูติดแล้ว มึงไปเร็วจังวะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ทำไมมันไปเร็วจังวะเกม
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยอะไรวะ
อันนี้คือสถานที่แห่งโพไซดอน
เฮ้ยเฮียมันมองอยู่ขวาบนมึงอะ มึงเห็นไหมเนาะ
เออเฮียไททัน กูโดนกินไปละเกมจบ
มึงเข้าไปในป่าต้องมึงหาย
เฮ้ยนี่ไง ไอตัวรูปปั้นหน้านั่นอะ เดี๋ยวนะด็อกเตอ